MOJO ESAN เล่าขานด้วยมือถือ
กองขยะหลากหลายชนิด ถูกเทรวมกันบนพื้นที่กว่า 1 ไร่ ในตำบลตรำดม อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ เพื่อรอการคัดแยกนำสู่กระบวนการรีไซเคิลในขั้นต่อๆไป สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปดูโรงงานขยะในชุมชนของพวกเราจะมีความเป็นมาอย่างไง และจัดการขยะอย่างไร เราไปรับชมกันเลยค่ะ เสียงคัดแยกขยะ เสียงเครื่องจักรที่กำลังทำหน้าที่จัดการขยะจำนวนมากที่ถูกนำมาเทกองรวมกัน เพื่อคัดแยกโดยชาวบ้านในละแวกนี้ รวมทรัพย์รีไซเคิลไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่แค่การรวมขยะธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ยังรวมผู้คนในพื้นที่แห่งนี้ เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในครอบครัวและชุมชน อยากทราบว่าโรงงานขยะแห่งนี้มีความเป็นมาอย่างไร
แต่ก่อนเนี่ยแม่พี่จะเป็นคนรับซื้อของเก่า รับซื้อของเก่าอยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นเหมือนว่าแม่พี่ก็จะไปเป็นพ่อค้าคนกลาง คือรับซื้อพลาสติกจากร้านที่รับซื้อของเก่า ในเมืองหรือว่าต่างๆอ่ะแม่พี่ไปเอามาแล้วก็เอาไปลง เอาไปเอาพลาสติกรวมเนี่ยแหละ แล้วก็รับแล้วก็เอาไปส่งที่อุบล พอเอาไปส่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแม่พี่ก็มีความคิดที่อยากจะเปิดโรงโม่เป็นของตัวเอง ก็เลยหาที่แต่ก่อนโกดังตรงนี้เนี่ยจะเป็นมันไม่มีคนเช่าอ่ะ จะเป็นโรงขนมแล้วเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำแล้วก็เลยไม่มีคนเช่าพ่อก็เลยไปติดต่อขอเช่า พอเช่าเสร็จก็เลยมาเปิดโรงโม่ค่ะ
แล้วมีการจัดการขยะอย่างไรหรือทำอะไรบ้างคะในโรงงานนี้
ของพี่ก็จะมีเราจะไปขึ้นมาก่อนเนาะจากนั้นเราก็จะมาเทเสร็จเราก็จะมีคนงานคัดแยกขยะตามเชื้อคัดแยกพวกขวดตามสีค่ะ จากนั้นพอคัดแยกเสร็จเราก็จะเอาไปลงเครื่องโม่เพื่อที่จะโม่เป็นกลิดแล้วก็นำส่งออกค่ะ
คิดว่าโรงงานขยะแห่งนี้มีประโยชน์อย่างไรต่อชุมชนบ้างไหมคะ
อย่างแรกเลยนะคะ หลักๆเลยก็คือสร้างรายได้นั่นแหละ เขาจะได้รายได้จากจุดนี้อย่างที่สองคือเขาก็จะรู้จักคัดแยกขยะที่แบบเอามาแปลเป็นเงินได้ รู้ว่าอันไหนมีค่าแล้วก็รู้จักคัดแยกขยะในครัวเรือนนะคะ
คิดว่าจะพัฒนาโรงงานขยะแห่งนี้ไปในทิศทางแบบไหนคะ
ไม่แน่อนาคตอาจจะทำเป็นโรงล้างค่ะ เพราะว่าในหมู่บ้านเรายังไม่มีโรงล้างเนาะถ้าในอนาคตมีโอกาสก็อยากจะเปลี่ยนอยากจะทำเป็นโรงงานล้างพลาสติกเพิ่มค่ะ
พอได้ฟังแนวคิดและที่มาของโรงงานแห่งนี้แล้ว รู้สึกได้ว่ากว่าจะมาเป็นโรงงานแห่งนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลย ต้องใช้เวลา ความพยายาม ความอดทน และมีใจรักต่ออาชีพนี้จริงๆ จากความพยายามเรียนรู้ที่จะพัฒนาที่แห่งนี้ ให้สามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลักของครอบครัว หรือธุรกิจของตระกูลต่อไป เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมพื้นที่โรงงานขยะแห่งนี้กันนะคะ ว่าจะมีอะไรและทำอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ฝั่งแรกเลยเนาะเดี๋ยวพี่จะพาเดินไปดู
ค่ะ
ฝั่งคัดท่อ โซนนี้จะเป็นโซนพนักงานคัดท่อ
เขาจะมีการจัดการอย่างไงคะ
ก็ นี่คัดแยกท่อ จะตัดให้มันเป็นข้อสั้นๆเพื่อที่จะเอาเข้าเครื่องโม่ได้ โซนที่สอง ก็จะเป็นโซนคัดแยกขวดพลาสติก คือโซนนี้
คืออันนี้เขาทำยังไงคะ เอาฝาออกหรืออะไร
อันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่ยายตือ <laughs> อันนี้ก็จะคัดเป็นคัดขวดแต่ละเชื้อออกมา นี่ จะคัดแยก แกะแค่ฉลากแล้วก็แยกสี
อืม
พอโซนนี้พอแกะเสร็จเนาะ แยกเสร็จแล้ว ก็จะนำมาโม่ เวลาที่เราโม่เสร็จน่ะ มันก็จะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ ที่หาสีแดงก่อน เวลาที่เราคัดแยกเสร็จเนาะแล้วเราเอา มาโม่เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
มันจะเป็นกระลิบแบบนี้ อันนี้แต่ละเชื้อที่เราคัดขวดออกแล้วแล้วเราก็เอาขวดมาโม่ มันก็จะเป็นกลิบแบบนี้ อันนี้คือ เสร็จแล้วของโซนพลาสติกเนาะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนคัดสาย
ค่ะ
คัดเปลือกสายที่ไม่มีทองแดงข้างในละจะเป็นแค่เฉพาะเปลือกสาย นี่คัดแยกตามสี
อ๋อแยกเป็นสีเลย
จ้ะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้แหละในโรงงานพี่มีแค่นี้แหละ
โรงงานรวมทรัพย์รีไซเคิลแห่งนี้ เป็นวิสาหกิจชุมชนอีกแห่งที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยการบริหารจัดการร่วมกันของคนในครอบครัวทั้งยังกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนที่นี่ โดยไม่ต้องเดินทางไกลไปทำงานที่อื่น ห่างไกลจากครอบครัว ทุกอาชีพล้วนมีความสำคัญต่อชุมชนและคนรอบข้าง การคิดการออกแบบจึงเป็นเรื่องสำคัญที่คนเราต้องเรียนรู้ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างโรงงานขยะรวมทรัพย์แห่งนี้